วันพรุ่งนี้ก็น่าจะทราบผลการประชุมอย่างเป็นทางการออกมานะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนส่วนสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมอยู่ๆเนี่ยพวกเขาแตกตื่นนะครับเดินทางกลับกัมพูชาวันละหลายหมื่นคนนะครับเอาเฉพาะวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปเป็นแสนๆคนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพที่ด่านจังหวัดจันทบุรีผมพยายามเช็คยอดล่าสุดจนถึงช่วงเย็นนะครับตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเช้าแห่กันเดินทางกลับวันเดียวนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน คุณผู้ชมคิดว่ามันเกิดมาจากอะไร ผมไปได้รับข้อมูลมาจากคนกัมพูชา ที่อยู่ในประเทศไทยนะซึ่งเขาไม่อยากกลับบ้านครับ ที่ผมได้รับมาเนี่ยข้อแรกชัดเจนเลยครอบครัวที่นั่น กดดันให้ลูกหลานคนวัยหนุ่มสาวที่มาทำงานในประเทศไทยกลับบ้านเดี๋ยวนี้ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ลูกชายก็อยากจะทำงานในประเทศไทยไม่อยากกลับครับ เพราะมันมีการกดดันจากฝั่งของประเทศกัมพูชาทั้งเรื่องการถอนสัญชาติทั้งเรื่องการยึดที่ดินทำมาหากินก็มีนะก็เลยทำให้คนกัมพูชาเนี่ยกลัวเหลือเกินรีบเดินทางกลับประเทศไปทำไมครับ ก็ไปรับใช้ตระกูลฮุนใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมดูชัดๆเลยนะเพราะข่าวที่บอกว่าที่นางมาลีแถลงว่าคนกัมพูชาเสียชีวิตแค่ห้าคนทหารห้าพลเรือนแปดอะไรของมันเนี่ยนะคุณผู้ชมครับไม่เป็นความจริงนะ บางบ้านเนี่ย มีผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันโดนบังคับให้ผู้ชายไปเป็นทหารหมดเลยครับ แล้วคาดว่าน่าจะตุยกันหมดแล้ว ติดต่อไม่ได้ไม่เห็นศพนะ มีแหล่งข่าวออกมายืนยันชัดเจนอ่ะไหนๆก็ไหนๆละพูดถึงสื่อกัม แคมโบเดียของกัมพูชานะครับ ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศแล้วครับว่าพวกเขาจะใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารอย่างเต็มรูปแบบ กำหนดให้พลเมืองชายที่มีอายุแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปีต้องเป็นทหารครับ ใช้คำว่าต้องเป็นทหารเลยนะครับ พร้อมกับเสนอระยะเวลาของการเกณฑ์ทหารจาก สิบแปด เดือนไปเป็น ยี่สิบสี่ เดือนหรือเท่ากับ สอง ปีนั่นเองนะฮะ ต้องการทหารเป็นอย่างมาก ขณะที่ฮุนมานีนะน้องชายของฮุนมาเนตวันนี้ก็โพสต์ภาพของตนเองลงพื้นที่ แล้วก็เปิดเผยข้อความล้างสมองกินใจชาวกัมพูชา บอกว่าต่อให้ร่างกายจะบาดเจ็บจากเหตุการณ์โจมตีขนาดไหนแต่หัวใจของทหารเหล่านี้ก็ยังไม่ถอยพร้อมที่จะกลับไปเป็นแนวหน้าเหมือนเดิม นะบังคับเขากดดันเขา หรือเขาไปด้วยความเต็มใจจริงๆแล้วจะไปสู้รบกันทำไมตายกันเป็นเบือขนาดนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูความจริงว่าตายกันเป็นเบือยังกลบข่าวปิดข่าวไม่ยอมพูดความจริง วันนี้เราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีครับเธออยู่ที่กันทรรักษ์ เธอบอกว่าลูกสาวของเธอที่อยู่ทางฝั่งกัมพูชาเพราะว่าเธอเป็นคนเชื้อเชื้อชาติสัญชาติกัมพูชาลูกครึ่งอะประมาณนั้นน่ะ ญาติพี่น้องส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาถูกบังคับให้ไปเป็นทหารหมด ตอนนี้น่าจะเสียชีวิตหมดแล้วครับ ครอบครัวของเธอมีเชื้อสายกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ฝั่งไทย ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแต่ก็ยังมีเครือญาติอยู่ทางฝั่งกัมพูชา ส่วนใหญ่ต้องเข้ารับราชการทหารทั้งหมดโดนบังคับครับไม่ได้สมัครใจเหมือนกับที่ฮุนมานีมันพูดไม่จริงครับ เพราะหากขัดขืนก็จะถูกลงโทษยึดที่ดินทำกินแล้วก็จะโดนถอดถอนสัญชาติแสดงว่าข่าวลือเป็นจริงครับมันบังคับคนเขมรก็เลยเดินทางกลับเป็นหมื่นเป็นแสนณขณะนี้ หลายคนที่มาทำงานในเมืองไทยกลับไปต้องถูกจับไปใส่เครื่องแบบทหารทันที โวยวายไม่ได้โพสต์ไม่ได้จะถูกดำเนินคดี และจะโดนยึดที่ คนที่เป็นทหารในครอบครัวของเธอตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยครับลูกสาวเพิ่งโทรศัพท์มาบอกว่าตุยกันหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครไปเก็บศพด้วยครับ เธอยังบอกนะครับว่าบรรยากาศที่กัมพูชาตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะถ้าหากใครโพสต์ เฟซบุ๊ก ตามหาญาติหรือแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจะต้องถูกดำเนินคดีทันที ไม่เพียงแต่ผู้โพสต์เท่านั้นครอบครัวของผู้โพสต์ก็จะต้องถูกจับกุมโอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่มันคืออาชญากรสงคราม นี่มันคือเผด็จการอย่างแท้จริงนะครับ คุณป้าบอกต่อว่าตอนนี้ยังติดต่อกับลูกสาวไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะแค่ถามข่าวคราวแค่ถามข่าวคราวลงในโซเชียลมีเดียก็เสี่ยงที่จะโดนจับทั้งครอบครัวโอ้โหว่าแล้วครับมันบังคับมันกดดันมันข่มขู่ คนกัมพูชาแบบนี้นี่เองลองฟังดูครับ
ลูกสาวโทรมาว่าให้ฟัง
ค่ะ
พี่น้องทางประเทศเขมรอันโทรมาบอกว่าอันพี่น้องตายเบิดแล้ว คันว่าไปเป็นทหาร เขาก็คือเขาก็จับไปเป็นสินะ
อืม
ที่เขาผลักดันให้เขมรลงไปคันว่าผู้ใดบ่ลงไปเขาก็สิยึดพื้นที่ยึดหน้ายึดให้ยึดหน้าจังซี่ก็บ่ให้สัญชาติเขมรอีก ก็ย้านย้านบ่ได้ที่กลับไปคืนกลับไปกลับไปเป็นทหารให้เขาเขา
อืม อืม
เขาตัวเอาไปเป็นทหาร
เอ่อ เราติดต่อ สามารถติดต่อญาติพี่น้องที่เป็นทหารได้ไหม
โอ้ พอบอกบ่ได้เลย
อ๋อ
ผู้ใดโพสต์ลงหยังกะมันมันคือสิ จับ
หมายถึงว่าเรา ถ้าเราโพสต์ตามหาญาติ หรือตามหาญาติเรา
เออ บ่ได้
ก็จะโดน
โดนคันบ่กลัวตายสิมาอยู่นี่บ่
โอ้โหฟังแล้วชั่วร้ายมากๆนะครับ หรืออีกคลิปหนึ่งซึ่งกำลังเป็นไวรัลอยู่ในเพจ Army Military Force ครับ บอกว่าพลทหารกัมพูชาอายุ แปดสิบเจ็ด ปีครับ กำลังรออำลาลูกสาว เพราะลูกสาวเนี่ยเป็นเภสัชชุมชนเพื่อไปเสริมกำลังที่แนวหน้าของชายแดนกัมพูชาครับ แปดสิบเจ็ด เดินจนจะไม่ไหวอยู่แล้ว ยังต้องใส่ชุดทหารเพื่อออกไปทำงาน นี่มันทารุณกรรมคนกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับเมื่อไหร่พวกท่านจะหูตาสว่างกันสักทีฮุนเซนใช้ชีวิตหรูหราร่ำรวยสุขสบายบังคับกดขี่ข่มเหง ทหารตายก็ไม่ไปเก็บศพถ้าญาติตามหาถูกดำเนินคดีทั้งครอบครัวมันเกิดอะไรกันขึ้น เท่านั้นยังไม่พอซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยที่ฮุนมานีบอกว่าไปเยี่ยมในโรงพยาบาลโอ้โหมีหมอดูแลอย่างดีอยากจะกลับไปรักษาแนวหน้ามาดูความจริงนี่ครับภาพในกลุ่มไลน์ นี่ทีมงานไล่ภาพชุดนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยฮะ สภาพของทหารกัมพูชานอนรักษาตามมีตามเกิดตอนนี้ติดโรคติดเชื้อไม่รู้ว่าป่วยเป็นอะไรไม่แน่ว่าเชื้อโรคจากซากศพเนี่ยมันระบาดหรือเปล่านะครับ นี่แหละฮะเตียงรักษานี่แหละครับโรงพยาบาลภาพที่ฮุนมานีมันโพสต์เนี่ยมันก็เอาสวยหมดแหละครับมันแถลงก็เอาสวยหมดแหละครับแต่ภาพความจริงเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ ทหารหลายนายมีไข้สูงหนาวสั่นเหงื่อออกปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัว ไม่แน่ใจว่าพวกเขา ติดเชื้ออะไรมา หมอประจำโรงพยาบาลท้องถิ่นที่อำเภอสำโรงก็ยังไม่สามารถให้คำตอบไม่ได้เพราะอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่พร้อม ต้องกินยาพาราประทังชีวิตนะฮะแล้วก็ต่อสายน้ำเกลือ บา ผู้เชี่ยวชาญบางคนเนี่ยประเมินจากภาพคิดว่าอาจจะเป็นไข้มาลาเรียนะครับถึงตายนะจะบอกให้รู้นี่ถ้าใครถ้าฮุนเซนไม่บอกนี่ฟังยุคลชนข่าวถ้าเป็นไข้มาลาเรียนี่ถึงตายนะครับโดยเฉพาะเป็นไข้ป่าด้วยนะนะต้องระมัดระวัง ภาพนี้หลุดอยู่ในกลุ่มแจ้งข่าวของนักข่าวท้องถิ่นชาวกัมพูชาเผลอโพสต์ลงไปแล้วบังเอิญว่าเราก็มีสายอยู่ในไลน์กลุ่มไลน์ครับมันโพสต์ไปแล้วมันกดยกเลิกแต่โดนก๊อปปี้เอาไว้หมดแล้ว ทาง Army Military Force ก็เลยเอามานำเสนอครับเห็นไหมฮะ โอ้โหสุดๆไปเลยคุณผู้ชม เท่านั้นยังไม่พอที่นางมาลีบอกว่าทหารเขมรตุยแค่ห้าคนเนี่ยนะครับ ล่าสุดเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือเห็นไหมเอาเด็กมาเด็กนักเรียนเป็นเครื่องมือ ให้ถือรูปถ่ายทหารที่เสียชีวิต ซึ่งเพจตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆหรือเปล่าซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เพราะทำคอนเทนต์ให้ต่างชาติเห็นใจแล้วก็หลอกคนเขมรด้วยกันเองครับ นี่ฮะ โอ้โหคุณผู้ชมหรือมาดูภาพนี้ครับ มีการช่วยเหลือแบบเลือกปฏิบัติด้วยนะ ถ้าเป็นทหารหน่วยพิทักษ์ฮุนเซนหรือว่า บี เอช คิว และหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยตายจะได้รับเงินช่วยเหลือหนึ่ง ยี่สิบล้าน ได้รับเงินช่วยเหลือยี่สิบล้าน เรียวนะไม่ใช่บาทถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่ง พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ ต่างกับทหารไทยประมาณร้อยเท่าเอา เราได้สิบล้านเขาได้แสนแสนหก แตกต่างกันเกือบร้อยเท่าอันนี้เฉพาะ หน่วย บี เอช คิว นะ แต่ถ้าเป็นทหารบ้านสวมรองเท้าอีแตะ ตาสีตาสาขี้เหล้าเมายา ชาวบ้านที่โดนบังคับไม่ได้รับการเยียวยาแม้แต่บาทเดียวอันนี้สร้างภาพเนี่ย คุณเขมรดูข่าวผมนี่ คุณฟังภาษาไทยรู้เรื่องไม่ใช่เหรอ นี่สร้างภาพเพราะนั้น ใกล้ตั้งแต่ฮุนมาเนตพูดสร้างภาพฮุนมานีพูดเอาภาพมาโพสต์สร้างภาพ ความจริงมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มาดูนี่สิครับคืนที่แปดที่จังหวัดอุดรมีชัย หมายังเห่ากลางดึกเห่าเห่าอะไรเนี่ยนะครับเรื่องของผีสางนางไม้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแต่เชื่อเถอะครับมันเห่าว่ามันได้กลิ่นเหม็น มันเหม็นเน่าเหม็นสาบ เห่าทีเนี่ยหลายชั่วโมงนะครับส่วนชาวบ้านในกัมพูชาเมื่อสักครู่คุณป้าก็บอกแล้ว ว่าประกาศตามหาไม่ได้ไม่งั้นโดนจับทั้งครอบครัวถอนสัญชาติยึดที่ดินทำมาหากิน ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเหมือนกับโดนบังคับกดขี่ข่มเหงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ก็ทำได้แต่เอาเครื่องเซ่นไหว้ มาวางไว้ที่หน้าบ้านของตนตามความเชื่อ เพื่อที่จะปลอบประโลมหัวใจอย่างน้อยๆก็ให้ดวงวิญญาณผีทหารเนี่ยนะครับได้มากินเท่านั้นเองลองไปดูคลิปครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลข้อเท็จจริงผมกำลังสื่อสารไปถึงคนกัมพูชาที่นิสัยดีนะ ที่นิสัยดีนะ รู้สี่รู้แปด อยู่ในฐานะเพื่อนบ้านที่มีมนุษยธรรมทำมาหากินด้วยกัน ตัดสลับไปดูภาพที่จุดผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลม ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี โอ้โหนะ ชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วครับ โดนบังคับให้กลับ ด้วยสถานการณ์ คือฮุนเซนมันอยากให้กลับมากอยากให้กลับกลับเพื่อจะเอาคนเหล่านี้ไปใช้เป็นเครื่องมือ ใช้เป็นเครื่องมือเอาไปเป็นทหารบ้าง เอาไปรับใช้ต่างๆนานาแล้วก็ต้องการที่จะสร้างภาพว่าคนกัมพูชารักประเทศเดินทางกลับบ้าน นี่ครับ เพราะข่าวมันออกมายืนยันแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลกัมพูชาหากใครไม่กลับมันจะ ยึดที่ดินทำกินถอนสัญชาติ แล้วก็ใช้วิธีการกดดันครอบครัวที่อยู่ในกัมพูชาให้ติดต่อมาที่ประเทศไทย เรื่องนี้เด็กหนุ่มที่เด็กหนุ่มกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเล่าให้ทุกคนฟังเอง เล่าให้กับคนรู้จักฟังเรียบร้อย โอ้โหพ่อแม่เขาอยู่ฝั่งนู้นนะคุณผู้ชมโทรตามยิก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 เลยนะ แต่คนหนุ่มคนสาวเขาไม่อยากกลับ เขาก็อึดอัดพ่อแม่ก็บอกกลับกลับกลับไม่งั้นโดนยึดไม่งั้นโดนดำเนินคดีจะอยู่กันยังไงฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันออกสื่อมันก็พูดอย่างหนึ่งแต่ที่มันทำกับชาวกัมพูชามันก็ทำอีกอย่างแค่วันนี้ห้าหมื่นนะสองสามวันนี้เป็นแสนละ หนีกลับเป็นแสนละ แปลกไหมทำไมตอนสู้รบใหม่ๆไม่เห็นกลับเลย แปลกไหม ตอนที่ควรจะกลับเยอะๆอ่ะไม่ไม่กลับ แต่มากลับตอนนี้เยอะกว่า เพราะมันมีการบังคับเกิดขึ้น พอบังคับปุ๊บก็ทำเหมือนเป็นคนดีนะ นายสุกลูผู้ราชการจังหวัดพระตะบองของกัมพูชาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นบุญคุณล้นฟ้าเลยล่ะ ของนายกเขมรฮุนมาเนต จัดรถบัสหลักสิบคันหลายสิบคัน มารับส่งแรงงานกัมพูชากลับบ้านแบบฟรีๆโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เนี่ยฮะ มันจะเอาเป็นทหารเกณฑ์ รู้ตัวกันหรือเปล่า มันจะเอาเป็นทหารเกณฑ์ มันจะเอาเป็นเครื่องมือเพราะอะไรครับไปดูคนเขมรที่เขาเริ่มทนไม่ไหวแล้วคือคนเราเวลามันหลังพิงฝามันอดตายอ่ะมันจะพูดออกมา เพจดราม่าแอดดิกเขาแปลชาวเขมรคนหนึ่งตัดสินใจโพสต์ประจานใน Facebook ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยไม่ต้องกลัวถูกดำเนินคดีแล้ว เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับกลับไปเขาบอกว่าไม่มีงานทำครับเงินก็ไม่มีแถมดอกเบี้ยเงินกู้ก็ยังต้องจ่ายเหมือนเดิม ไม่ได้เหมือนกับที่ฮุนเซนโฆษณาเอาไว้ก่อนหน้านี้บอกว่าจะยกเลิกดอกเบี้ยจัดหาที่ดินทำกินจะมีโปรโมชั่นให้เงินกู้ดอกเบี้ยพิเศษไม่มี เห็นไหมฮะอันนี้คือชุดแรกที่กลับไปแล้วก็กำลังจะหนีกลับเข้ามาในประเทศไทยแล้ว นี่คือสาเหตุนะฮะ เป็นยังไงคุณผู้ชมนี่คือความเป็นจริง ว่ามันโหดร้ายป่าเถื่อนขนาดไหน สำหรับตระกูลฮุนเซน ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้บักสุดหรือว่าพระสุดของคนเขมร เมื่อก่อนมันก็เป็นพระไทยอยู่ดีๆแต่พูดจาไม่ดีก็เลยโดนไล่ออกจากวัด แล้วก็ไปอยู่กัมพูชาครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวโจมตีล่ำลือคนเขมรก็เชื่อด้วยนะว่าบักสุดเนี่ยเป็นสายลับไทยหรือเปล่า เป็นนายพลจัตวาบักสุดหรือเปล่าว่ากันถึงขนาดนั้นแชร์กันในกลุ่ม ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยบักสุดเองก็กลัวที่หดตดหายครับคุณผู้ชมครับ